มาเด้อค่ะ ว้าวมาเด้อค่ะ ก็ได้มา
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want.
เก็บแบบดับแนว เบิ่งพัน <laughs> พี่น้องเอ้ย ผัวข่อย พาเก็บพาลูกเก็บบักแตงกวา
กราบสวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าป้าลุงลุงทั้งชาวไทยชาวลาวสาวสาวผู้อยู่ต่างแดนเนาะค่ะ พี่มาดามก็สิเฮ็ดคลิปถ่ายบรรยากาศฟาร์มกลางกรุงลาดพร้าวของพี่มาดามสักนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน ดอกทองอุไรเนาะค่ะเพื่อนๆเฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศภายในเนาะค่ะเพื่อนๆนี่นายฝรั่งเพิ่นก็แต่งตัวโก้โก้เพิ่นก็มาเลาะกินกาแฟเบิ่งสวนก่อน รถก็คันงามคันใหญ่น่ะค่ะ นี่ซื้อมือสองเขาเนาะคันละห้าล้านค่ะ ตำแหน่งเพิ่นก็สูงสูงเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วก็จุบกับในเอ่อพี่มาดามเรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย take care yourself ว่าซั่นเนาะ
ลมเย็นดี ทำงานแล้วเห รอ
หลังจากนั้นเราก็สิเข้ามาเบิ่งในหัวในเรือนฟาร์มกลางกรุงของพี่มาดามเอาเอาบ่ทันได้ไปอยู่ติ ก็สิเบิ่งตอนนี้จักหน่อยค่ะ ว่านหางจระเข้ปลูกไว้ เจตนารมณ์ให้เพื่อนบ้านได้ใช้สอยนำยามน้ำร้อนลวกไฟลวกเนาะค่ะ เพิ่นก็มากดออดขอ ก็เลยปลูกหน้าบ้าน บรรยากาศภายในสวนภายในเรือนเนาะค่ะ ที่น้อยน้อยมินิน้อยน้อยเราก็
บักจกงัดจะงานหลายมันหักวันนี้ล่ะบักจก
หมุนเวียนการปลูก เปลี่ยนเป็นผักสวนครัวเนาะค่ะ
มัน ลงหากเลิกเลิกเลย
ปลูกต้นอ้อยแล้วมันบาดแขนบาดขา พวกฝรั่งฝรั่งน้อยฝรั่งใหญ่ก็เลยได้ขุดออกนะคะ ปกติพี่มาดามก็สิปลูกไว้ยามกฐินเนาะ บุญกฐิน ออกพรรษาแล้วพี่มาดามก็สิเอาต้นอ้อยต้นกล้วยไปเฮ็ดซุ้มประตู บัดนี้ก็สิจัดการสั่งนายฝรั่ง เพิ่นว่าให้ซอยอิหยังแหน่ครับว่าซั้น ขุดขุมให้ข้อย ข้อยสิปลูกบักแตง
นี่ส่วนนี่
เปลี่ยนค่ะ
ปลูก
เปลี่ยนพื้นที่ใหม่ ปรับปรุงใหม่ โฮมบ่อนนี้พี่มาดามก็ปลูกบักเขือเทศค่ะ บ่อนนี้สมัยสี่เดือนก่อน พายุมันลงค่ะ พี่มาดามก็เลยเปลี่ยนเป็นปลูกบักแตง งามงาม ค่ะ ต้นกล้วยมันล้มเนาะ พี่มาดามก็แก่แล้วล่ะ ก็สิเตรียมตัด เอาไปวัด กินบ่หวาดบ่ไหว แจกพี่แจกน้องก็พองกันนะคะ สุกแล้วกะรอกก็มากินแหน่ นี่ค่ะ ก็มีอ๊อจ้อน้อยๆมุมนี้ล่ะค่ะ แต่ว่ากินบ่หวาดบ่ไหว เอาไปวัด ไปสถานที่ปฏิบัติธรรม ผู้เพิ่นมีอั่น อั่น คนหลายๆเนาะ นี่ดอกเทียนพรรษาค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็น สิออกทุกปีช่วง อ่า ออกพรรษาเขาเอิ้นต้นเทียนพรรษาเนาะค่ะ นี่สิเป็นทางขึ้นวัดถ้ำดาวเขาแก้ว สระบุรีมวกเหล็กเนาะค่ะ พี่มาดามก็มีบุญสัมพันธ์กับวัดแห่งนี้ก็มาดูดูตั้งแต่ท้องอีหล่า จนว่าตอนนี้ลูกสาวได้เจ็ดขวบก็ยังเที่ยวไปดูดู หากมีโอกาส
เป็นสิ่งที่ทรงกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด
ก็เอาพอสังเขปเนาะ บางท่านก็บ่ได้ถือศาสนาพุทธ บกเข้ามาฟาร์มกลางกรุง สวนของพี่มาดามเนาะค่ะ ก็ ฝัง อ่า ปลูกลงดินแล้วก็มาเบิ่งการเจริญเติบโต นะคะ ดินปุ๋ยนี่ ดินเพราะว่าเอาเศษอาหาร มาฝังค่ะ บริเวณนี้ ต้นบักแตงเลาก็สิงาม ออกดอก ออกมือกำลังปลาย เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดร้านเนาะค่ะ เฮ็ดร้านให้เลาปาย
ค่ะเพื่อนๆนะคะนี่มาดามก็สวยคือเก่านะคะก็ใส่เสื้อผ้าฮ้อนมันฮ้อนสี่สิบองศาตอนนี้แปดโมงเนาะ
หลังจากปลูกบักแตงได้ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้ามื้อ เราก็เริ่มเก็บบักแตงได้เนาะค่ะเพื่อนๆ ทยอยเก็บ ก็บ่ดกปานใด เพราะว่าเราปลูกบ่ได้ใส่ สารเคมีเร่งอิหยังเนาะค่ะ ปลูกธรรมชาติ บางอันก็ อยู่ในเลิกเก็บบ่ทัน เพราะว่าเลาดกใบค่ะ ดกใบหลายใบใหญ่ <laughs> ปลูกแบบธรรมชาติก็เก็บมีความสุขค่ะ เก็บแล้วเราก็ประมาณนี้ ว่าสิไปตำหรือสิไปกินกับป่นกับแจ่วนะคะ ขณะที่เราเก็บนี่ก็สะออนสะออนมีความสุข ไผบ่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นี่บ่รู้ดอกค่ะ บ่ได้ลิงเลบ นำสังคมไฮโซพวกเมียฝรั่งเนาะ สิซื้อแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ บ่อยู่ในกกหูพี่มาดามดอกค่ะ พี่มาดาม เป็นเมียฝรั่ง แต่ก็อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ เว้าก็บ่ได้นะคะ ชีวิตเรียบง่าย คุกตะของอยู่แต่ในรั้วในเรือน มีความสุขหลาย นายฝรั่งก็มักมักค่ะ เป็น ดี เอ็น เอ เข้ากันได้ มักธรรมชาติ สั่งมาวันหยุดเนาะค่ะ
ดิดเอาโลด
เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังช่วย
บ่ต้องเอากรรไกรก็ได้ดอก
ลูกสาวก็
บ่ได้อยู่
มาผ่อนคลายค่ะ เอิ้นออกมาให้เก็บบักแตง อีหล่าสิกินหยัง บ่ให้เล่นเกมหลายเดะค่ะ เลามีเวลาจำกัดการเล่นเกมของเลา ออกมา outdoor ว่าซั้น พ่อเพิ่นว่าเนาะ
แม่สิมาเก็บผัก
ย้านผึ้งซั้นเดะ ผึ้งมันมาตอม อั่น ดอกบักแตง
ห้างเบิดละบาดนี้ คือบ่เอากรรไกรมาใส่ เอ้า อันนี้กรรไกร
พ่อเพิ่นท่ากินอยู่ข้างนอกอยากกินโชว์
มันบ่ถูกแดดแล้วมันเป็นสีขาวเห็นไหม
บัดบ่กินให้ถ่ายคลิปเพี้ยนเพี้ยนบางอารมณ์เลาเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศฟาร์มกลางกรุงของพี่มาดามก็สิมีกล้วย มีบักแตง มีหลายหลายอย่างผักอยู่ด้านหลังเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะ ความสวยงาม บักอึก็มีแต่ดอกดอก ข้างบักแตงก็สิเบิดอายุแล้วค่ะ เลาได้สามเดือนแล้ว ได้สามเดือนแล้วก็บ่ค่อยออกหน่วยปานใด พี่มาดามจั่งสิโละแล้วก็ปลูกอันอื่นเนาะค่ะ ปลูกอันอื่นหรือสิปลูกบักแตง นายฝรั่งเพิ่นสั่งปลูกบักแตง มักบักแตงหลายค่ะเพื่อนเพื่อน
นี่ค่ะ ผลผลิตอันนี้ก็สิกินก่อน กรอบค่ะ หวานกรอบ เพราะจะอยู่ในห่มสีมันเลยเป็นประมาณนี้
เป็นบรรยากาศชีวิตเรียบง่าย ฟาร์มกลางกรุง หลังจากพี่มาดามไปส่งน้องไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาเก็บบักแตง เก็บบักม่วงหาวมะนาวโห่ ทำให้น้องดื่ม แล้วก็เอาไปหมักไวน์ ทำไวน์ให้นายฝรั่งดื่ม เพิ่นก็มักมักประทับใจหลายเนาะค่ะเพื่อนเพื่อน
Thank you for watching my video.
เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ